สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจอกันอีกแล้วนะครับนอกคอนเทปนะแต่ไม่ได้เทปจริงๆหรอกครับ วันนี้เราจะมาเล่นปืน AW นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด อย่างโซนอะไรเนี่ยครับ เราจะมาเล่น ถ้าใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรกรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วอยากให้ผมเล่นโหมดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ที่ด้านใต้คลิปนะครับ ผมก็จะทำตามที่ทุกคนขอนะครับ แบบแต่งตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนขอมา ผมจะทำตามทุกคนเลยครับ หรือว่าจะให้เติมเกมผมเติมให้เลยครับ จะเติมสุ่มของนะครับ ผมก็จะเติมสุ่มให้นะครับ ผมก็ อยู่ที่ ปรองมาจาง ไม่มีอะไรทำ ตัดไม้แข่งขัน เจอแต่วางมาหน่อยใช่ไหม แม่งตัว อะไร อย่างนี้ มันต้องดาวน์โหลด อ๋อครับชุดที่ผมใส่อยู่ อีก24 ชั่วโมงมันจะหมดเวลานะครับ ผมต้องใส่ชุดเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมต้องใส่เสื้อแบบไหนนะครับ ทุกคนเสื้อผ้า เอ้ย อะไรของมันวะ นี่นะครับ เราก็จะมาใส่ กางเกงกันนะครับ เป็นกางเกงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอก่อน นี่รอมันนะครับ มันจะโหลดเสร็จตอนไหนผมก็ต้องรอมันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะแบบเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็มีได้นะครับ 04.5 มันไม่ได้นะครับ เอาแล้วนะ เพียงเสร็จ
ไม่ใช่
โอ้โห
นุ่มเนี่ย
ไม่รู้เข้าทางเฟซ พร้อมกะกำลังรอให้มันโหลดให้เสร็จ เพื่อจะไปใช้ AW นะครับ ผมจะใช้ AW ล้วนเลยนะครับแต่ว่าผมจะใส่สกินปืนก่อนนะครับ ขอโทษที ทำไมมันกลับหัวกลับหางอย่างนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมได้เล่นเกมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ
ก็จะเข้าไปในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับเราก็จะเข้าไปเล่นแบบโซโลดีกว่านะครับ
อะไร
เข้าไปนะครับเป็น AW นะครับเราจะมาเล่น AW ผมต้องทำแต้มให้ถึง100เหมือนเดิมนะครับ ตายเท่าไหร่วะ ตาย10พอไม่งั้นก็20เพราะกลัวตาย ตายเงือด เอ้ยตายไอยอด เดี๋ยวผมลืมแนะนำลูกผมนะครับ ว่าไงลูก พ่อพ่อพ่อแม่มึงตายแล้วพ่อ เอ้ยไอ้ลูกเวน มึงพูดที่อะไรมึงวะไอสัตว์ AW นะ AW คู่ แล้วก็ต้องใส่เก็บเสียง แมกกาซีนซี่แค่นี้ ก็ใส่ครบเดียวนะ เราก็ต้องเอานี่ไปด้วยนะ เราก็ต้องเอายา อ๋อก็เต็มแล้วนะ ไปแล้ว แต่ว่านะถูกยิงไปเธอเดียวถูกยิงเลย ไม่ต้องพูดถูกยิงจริงๆด้วย ทำไมถึงทำแบบนี้ เดี๋ยวกลับโทรศัพท์แรก แตก เฮ้ย คนลอยหัว ตาม เหมือนกับว่าเอามาสองบอกแล้วได้ใช้บอกเดียวนะทุกคน เฮ้ยไอ้สัตว์ถือคนยิง ทำ แตก โอ้ยไอ้นี้ ทำไมมึงจ้องเตะเหรียญกูอย่างเดียว แตก โอ้ยไอ้สัตว์ มึงเนี่ยมึงต้องเจอ แก๊งสไนเปอร์ อะไรวะเป็นเหี้ยอะไรวะแม่งเล้งแต่กูไอ้สัตว์ นี่ติดหัว ไม่มีเวลาพันยา
เกมนี้ก็ม่วนอีหลีว่ะ
ไอเวน มึงมายิงกูทำไม แตก10 คิวแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยนี้มึงอย่าให้กูได้จับลูกซองนะไอ้สัส เจ็บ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  เพื่อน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 อย่ายิงกูนะ ไอ้เวรเนี่ย หนู อย่ายิงผมนะ ไอ้เหี้ย กูมีแต่ว่าจะกดไหลมึงนะมันกดเอง ไอ้เหี้ย โปกำลังจะยิงมึงเลย ทำไมถึงทำแบบนี้ได้ ไอ้เหี้ย กูเริ่มชักจะโมโห ไอ้เหี้ยนี้มึ
สาวน้อยกินคน
ง
สาวน้อยกินคน สาวน้อยกินคนกินมือ ได้
ไอ้เหี้ยกูยิงมึงแล้วนะไอ้สัตว์นี่ ไอ้สัตว์เอ้ยกูโมโหแล้วนะไอ้เหี้ยเวน กูโมโหแล้ว ขอโทษที่นะครับทุกคนกูต้องมาเล่น MP ซะแล้วไอ้สัตว์
เจอหมวกไหมหรอก
กูโมโหมากจริงๆทุกคน กูไม่ไหวจริงๆแล้วนะ มึงบังคับให้กู ขึ้น ต้องมี เอ็ดวีดี เดี๋ยวนี้ยาไม่ต้องจำเป็นละ ไอ้เหี้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์นี่ รู้สึกว่าโทรศัพท์ กู ไอ้สัตว์แม่มึงเหรอ ไอ้เหี้ยทักมาหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ไม่ใช่เพื่อนมึงนะไอ้เหี้ย แม็กซิเจอร์กูจะลบทีมอยู่นะครับทุกคน
ตัวอะไรอยู่น้ำกูบ่มีขาด เงินของเนี่ย1,000 1,000อ่ะ มี20,000อ่ะกูแถมให้ เอากูแถมให้ แถมให้ แถมให้ กูพอแล้ว เงินเก่า โอ้ โลเกอร์ โล โนโอ นี่นะ เป็นไงวิ่งไง บูม เจอเดี่ยวตาย มีโขดแห้งเจอเดี่ยวตายนนมึง ความแห้งอยู่จำไหน ชนะเหรอ ใช่เหรอ สงสัยกูจะ คิวแรงเกิน โอ้ damage กระจังชิมหาเนี่ยคุณดู damage กูซะก่อน damage พวกกูไม่เหมือนใครนะเว้ย นี่แน่ เป็นไงล่ะ อ้าวชนะแบบสวยๆชนะแบบสวยๆอ้าวไม่สวยละ หนอนั่นมันไหนเจอด้วย ชนะแบบ ไม่ เร็วไม่ไหว เพราะแป๊บเดียว โอ้โห เอาไปเลย ให้ฟรี เฮ้ย
โอ้โห
เชียง
กูทุกคนกูไม่ได้
เชียง
พากให้
เชียง
มึงดูหรอ
เชียงเอาพอถึงเชียงนี้ฮะนี่
ไอสัตว์นี่กูถูกยิง ถึงเลือดกูจะน้อยๆ แต่กูพร้อม
ดู damage อีห่านี้ทุกคน แล้วก็ตามด้วยอันนี้ เป็นไง
นี่ กูถูกยิงทุกคน
เป็นไง ชนะแบบชิวๆอะครับทุกคน ว้าว มันเพิ่มขึ้น
ทำบักหาพ่อเนาะ เฮ้ย มันไม่บัก
ส่วนผสม
ไอ้นี่
แล้วก็เก็บ
มึงต้อง
ต้นเบิ้งวิธีการต่อสู้ ต้องแบบนี้ฟัน 2-3 เทื่อ ชนะแบบสวยๆ แล้ว อยู่ได้ยังไง เอาชนะหรอก รับยา มีด่านแน่นอน โอ้ มัน
กูยังไม่ได้พัก
อะไรเนี่ยมันให้กูกดอะไร
ทุกคนกูไปไม่รอดหรอก
ไม่ให้กูกดอะไรเนี่ยดูสิ กดแล้วนี่เนี่ย ว้าว มีคนไปอีกคนแต่ไหนก็เหมือนกัน เพิ่มให้นาย
กูมีแต่ภาคนะทุกคน กูต้องขออภัย
ลืมข่าว ยังสิเบิด ทำไม ไม่ครับเหรอ เดี๋ยวรอบหน้า
เย็ดแม่ หายหัวไปทำบักซะที่ไหน
กูได้เพื่อนใหม่มาอีกแล้ว น้องโต
มึงยิงกูใช่ไหม มึงโป้เหรอ
ไม่เป็นไรกูมีเพื่อนเพิ่มด้วย แต่ละตัวออฟไม่ใช่น้อยๆนะมึง รู้จักไหม
โอ้โหอีพีเสือ มึงไม่มีวันละได้หนี่หรอก อัพอัพ
จัดการสิเพื่อน Thank you. ขอบคุณมาก ที่มึง700มาทำด่านแค่เนี้ยมาให้กูแค่700อ่ะกูไม่ยอมนะเนี่ย อะไร แค่ตัวไหน ไม่ตอนนี้เวล9
มึงอะ
ตัวนี้เหรอ เลเวล ให้มัน เศษให้มัน เศษให้ห้องเดียวนะ
ต้องขอโทษทีนะครับทุกคน โอ้โห งานนี้ไม่มีจบ นี่ นี่ โทษทีกูต้องกลับหัวไปเยอะ นี่ โอ้ยโอ้ย จะจองล้างจองผ่านกูไปถึงไหนอีกระต่าย
12เลย
นี่นี่นี่ ลาก่อน จะ